มันจะดีหรือหนึ่งแม่ว่าตอนนี้มันอาจจะเร็วเกินไปนะ
ไม่เร็วไปหรอกครับคุณแม่ ยิ่งปล่อยไว้นานเนี่ย ผมกลัวว่าช่องว่างระหว่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะห่างกันมากขึ้นนะครับ คุณแม่ต้องไปอธิบายให้คุณพ่อเข้าใจเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่คุณพ่อกำลังกล่าวหาว่าแม่มีชู้นะหนึ่ง มันรุนแรงเกินกว่าแม่จะให้อภัยได้ง่ายๆ
แต่คุณพ่อกล่าวหาเพราะคุณพ่อเข้าใจผิดนะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นแผนร้ายของผู้หญิงคนเดียว คุณแม่ครับ เราต้องไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มาทำลายชีวิตคู่ที่มีความสุขมาตลอด ยี่สิบ ปีของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
จริงเหรอคะคุณหนึ่งคะ คุณปานจะกลับมาคุยกับคุณผู้ชายเหรอคะ ค่ะ อ๋อค่ะอยู่ค่ะอยู่อยู่ค่ะคุณผู้ชายไม่เคยออกไปไหนเลยค่ะคุณหนึ่งค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ ค่ะคุณหนึ่งคะคุณหนึ่งคุณหนึ่งบอกคุณปานนะคะป้าเนื่องดีใจเหลือเกินค่ะดีใจที่คุณปานจะกลับมาให้คุณปานกลับมาไวๆนะคะคุณหนึ่ง ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อย่าดีใจให้มันมากนักนะป้าเนื่อง ถึงคุณปานของป้าเนื่อง จะมาคุยกับคุณพ่อยังไง ก็ใช่ว่าคุณพ่อจะให้อภัยได้ง่ายๆ คุณพ่อท่านเห็นคุณปานมีชู้อยู่ตามตา จะแก้ตัวยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอก
คุณผู้ชายเนี่ยรู้จักคุณผู้หญิงดีพอๆกับที่เนื่องรู้จักคุณปานดี คุณปานไม่มีวันทำอะไรเลวๆอย่างนั้นหรอก บางทีแผนการที่ชั่วร้ายของคนบางคนเนี่ย ที่คิดจะใส่ร้ายป้ายสีคุณปานแล้วก็อาจจะถูกเปิดโปงขึ้นมาก็ได้ จำไว้นะ ว่าไม่มีอะไรทำลายความเข้าใจของคนสองคนได้ ระวังตัวคุณเองเถอะ ระวัง
งั้นเหรอ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน นี่คุณพ่อยังนึกถึงเขาอยู่อีกเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกลูก พ่อกำลังคิดว่า พ่อจะเก็บรูปพวกนี้ไปทิ้งลูก
ดีเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยเก็บไปทิ้งเองนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่มีอะไรคู่ควรกับการที่จะให้คุณพ่อนึกถึงแล้วค่ะ นี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หนูยังไม่เคยบอกคุณพ่อ
จะมีเรื่องอะไรอีกล่ะ
ก็เรื่องความโหดร้ายของผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อแม่แสงล่าไงคะ
คุณปาน คุณปานคะโอ้ยคุณปานคุณปานของป้าโอ้ยส่วนหัวของป้า
เขาอยู่ไหนอะจ๊ะป้า
คุณผู้ชาย คุณผู้ชายอยู่ในห้องนอนค่ะ วันนี้คุณผู้ชายไม่ยอมออกจากห้องเลยนะคะ แล้วป้าก็ไม่ได้บอกว่าคุณปานจะมาวันนี้ค่ะ
รังสีคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณคงไม่อยากเห็นหน้าฉันสักเท่าไหร่ แต่ฉันมาเพื่อที่จะอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ
ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ใจร้ายถึงเพียงนี้
ฉันไม่ได้ใจร้ายนะคะรังสี แต่ฉันต้องการหลักฐานจริงๆว่าความจริงแล้วรังรองอ่ะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณแล้วก็แสงล่าเลยนะคะ แต่เขาทำลายหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ยังวางยานอนหลับฉันกับโชติอ่ะทำให้ฉันสองคนต้องตกอยู่ในสภาพอย่างที่คุณเห็นคุณเชื่อฉันนะคะ
ปานลวี ปานลวี คุณคิดตลอดเวลาใช่ไหม ว่ารังรองน่ะไม่ใช่ลูกของแสงล่า เพราะคุณเคยบังคับ ให้แสงล่าเนี่ย ฆ่าเด็กในท้องซึ่งเป็นลูกของผม ใช่ไหม
อะไรนะคะ
คุณอ่านจดหมายของผม ที่แสงล่าส่งมาขอความช่วยเหลือ เพราะเขาท้อง ที่คุณแอบไปหาเขา บังคับเขา ให้ฆ่าเด็กในท้อง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันสั่งให้แสงล่าทำแท้ง แต่ที่ฉันทำเพราะว่าฉันโกรธ ฉันทนไม่ได้ที่เห็นคุณไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นทั้งๆที่คุณแต่งงานกับฉันแล้วอ่ะ
ตลอดเวลายี่สิบกว่าปี คุณปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอด ที่ถ้าลังรองไม่ปรากฏตัวที่นี่ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผม คุณสั่งฆ่าเด็กทารกในลงคอ ทั้งทั้งที่เด็กคนนั้นเป็นลูกของผม ทำไมคุณถึงใจดำมาผิดอย่างนี้ ฮะ
แต่ฉันเป็นเมียคุณนะคะ เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายอะคุณไม่คิดถึงจิตใจฉันบ้างเหรอ
เมียก็ต้องไปทำอย่างนี้ไม่โหดร้ายอย่างนี้ เด็กคนนี้เป็นลูกผมอะ แล้วนี่ นี่ตัวเขาเข้ามาปรากฏตัวที่นี่แล้ว คุณจะจองล้างจองผลาญเขาอีกเหรอฮะ คุณ คุณมันใจร้ายเกินกว่าที่ผมคิดจริงๆ ใจร้ายจริงๆ
คุณจะต่อว่าฉันยังไงก็ได้รังสี คุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้แต่คุณต้องเชื่อฉันนะคะคุณต้องเชื่อ แสงล่าทำแท้งไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆ นางรองเป็นใครก็ไม่รู้ที่เข้ามาแอบอ้าง เขาหวังที่จะได้มรดกทั้งหมดของคุณเขาต้องการจะทำลายทุกอย่างของเรานะคะ
พอแล้ว คุณไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว แล้วก็ออกไปจากชีวิตของผมซะ ผมไม่ต้องการเห็นหน้าคุณอีกแล้ว ออกไปซะปารวี ออกไป ผมไม่ออกไป
คุณแม่
อุ๊ยตายคุณปาน
คุณแม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่
โธ่คุณปาน
ได้เวลาใช้ของที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว จัดการได้เลยนะเพียงศูนย์